องค์บริสุทธิ์ พระองค์ทรง งดงามพระองค์ทรงประทับในที่สูงเบื้องบน องค์สันติราชพระองค์ทรงครอบครองและสันติภาพในพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุดพระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงเป็นผู้เดียว ที่ข้า จะนอบน้อมวันทา ถวายนมัสการพระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์และข้าวางทุกสิ่งต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์เพราะพระองค์เพียงผู้เดียวทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ องค์บริสุทธิ์ พระองค์ทรงงดงามพระองค์ทรงประทับในที่สูงเบื้องบน องค์สันติราชพระองค์ทรงครอบครองสันติภาพในพระ ไม่มีที่สิ้นสุดพระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงเป็นผู้เดียว ที่ข้าจะนอบน้อมวันทา ถวายนมัสการพระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์และข้าวางทุกสิ่งต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์เพราะพระ องค์เพียงผู้เดียวทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงเป็นผู้เดียว ที่ข้าจะนอบน้อมวันทา ถวายนมัสการพระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์และข้าวางทุกสิ่งต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์เพราะพระองค์เพียงผู้เดียวทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ
ครับสรรเสริญขอบคุณพระเจ้านะครับขอให้พระคุณความรักพระเมตตาสันติสุขความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่ท่ามกลางพี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับขอบพระคุณพระเจ้านะครับในเช้าวันใหม่นะครับขอให้สีพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงท่ามกลางเราทั้งหลายขอให้การทรงสถิตการเยี่ยมเยียน เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์และถ้อยคำแห่งพระแสงดาบแห่งพระวิญญาณทำลายศัตรูผีมารท่ามกลางเราทั้งหลาย ให้ถ้อยคำของพระองค์เป็นความสว่างแก่เท้าของเราทั้งหลาย พระคำในเช้าวันนี้มายังเรานะครับได้บอกว่า ในกิจการอัครทูตนะครับบทที่20ข้อที่28บอกว่า จงเฝ้าระวังทั้งตัวพวกท่านเอง และฝูงแกะซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงตั้งพวกท่านไว้ให้เป็นผู้ดูแล และให้เลี้ยงดูคริสตจักรของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงตั้งมาด้วยพระโลหิตของพระบุตรของพระองค์1 ยอห์นบทที่1ข้อที่7บอกว่าแต่ถ้าเราเดินอยู่ในความสว่างเหมือนอย่างที่พระองค์สถิตในความสว่าง เราก็มีการสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น เอเมนครับ ขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลาย ซึ่งในภาษากรีกนะครับก็ คำว่าได้มานะครับ คำว่าได้มาเนี่ยหรือว่า บางฉบับแปลว่า ได้รับมานะ ได้รับมาซึ่งคริสตจักร ก็หมายถึงว่าซื้อนะครับ เกี่ยวข้องเกี่ยวกับคำว่าซื้อพระองค์จ่ายราคาโดยพระโลหิตกว่าจะได้คริสตจักรของพระองค์มานะครับดังนั้นเองเนี่ยวลีคำว่าพระโลหิตของพระองค์เองเนี่ยไม่ธรรมดานะครับในข้อ28นะครับ นั่นคือพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์เนี่ย ไม่ใช่มนุษย์หรือว่าสิ่งทรงสร้างนะครับพระองค์เป็นผู้สร้าง แต่ถ้าอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับพระเจ้าเนี่ยผู้สร้างเนี่ยหลายคนก็บอกว่าโอ้พระองค์ทรง มีเลือดได้อย่างไร เปาโลก็ยืนยันนะว่ามีเลือดของพระเจ้าเนี่ย แต่หลายคนก็สงสัยว่านี่พระเจ้ามีเลือดได้อย่างไรพระองค์เป็นผู้สร้าง น้องที่รักทั้งหลาย ก่อนที่พระองค์จะ มาอยู่ในสภาพเนื้อหนังเนี่ย นะชื่อนามพระเยซูหรือนามองค์อิมมานูเอลเนี่ย ก็คือพระองค์เป็นพระวิญญาณ แต่พระองค์มาเป็นหนึ่งกับมนุษย์เนี่ยนะครับในสภาพที่แน่นอนนะพระองค์ก็คือ เรียกว่า ถ้าพระองค์ไม่มาอยู่ในมนุษย์ก็ไม่สามารถสำแดงประจักษ์ว่าตายแทนได้ พระองค์ก็ต้องมาอยู่ในมนุษย์ ในเลือดเนื้อของมนุษย์ในครรภ์ของหญิงพรหมจารีโดยเดชพระวิญญาณสุดองค์สูงสุดเนี่ย มาปกคลุมท่านเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ได้พูดนะครับ โดยการที่ในสภาพของเนื้อหนังท่านนะพระเจ้าก็ ผู้สร้างผู้นี้องค์นิรันดร์ผู้นี้หรือพระยะโฮวาเนี่ย ก็ทรงเป็นหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับผลลัพธ์เนี่ยเป็นหนึ่งกับมนุษย์ นะครับเหมือนกับ เอโนกเนี่ยเป็นหนึ่งเป็นอยู่ต่อพระเจ้าเป็นหนึ่งกับพระเจ้าตลอด300ปีจนถูกรับขึ้นไปไม่ผ่านความตาย หมายถึงว่าเป็นหนึ่งเลยเป็นอยู่ตลอด นะครับลมหายใจ ด้านหนึ่งก็คือ พระองค์ก็ทำให้เห็นว่าพระเจ้าก็มาเป็นหนึ่งกับมนุษย์ได้อย่างแท้จริงเนี่ยโดยการถ่ายเทของพระวิญญาณ แล้วพระวิญญาณของพระองค์เนี่ยก็สำแดงให้เห็นในฐานะที่พระเจ้าเนี่ยทรงมี โลหิตอย่างแน่นอนเพราะว่าเปาโลได้ฟันธงเลยว่าเป็นโลหิตของพระเจ้าที่ไถ่เรา นะท่านั้นก็ ในสภาพการตายเนี่ยตายแทนเนี่ยก็เหมือนแกะปัสกาเนี่ย ที่นำพลไพร่ออกจากอียิปต์โมเสสเนี่ยปุโรหิตก็ นะสั่งเลยให้พลไพร่เนี่ย หักแล้วก็ฆ่าแกะหลั่งเลือดเนี่ยไป ปะพรมไว้ที่ประตูป้องกันทูตมรณะ เพชฌฆาตบุตรหัวปี ที่มาทำลาย ศัตรู ให้กับพลไพร่ของพระเจ้า นี่คือพระองค์สามารถมีอำนาจนะครับ ทำให้เราทั้งหลายเนี่ย สามารถที่จะเข้าสนิทนะเป็นหนึ่งกับพระเจ้า นะครับขณะที่มนุษย์ คนหนึ่งเนี่ย ในด้านหนึ่งก็คือเป็นพระเจ้าก็ 100% คือพระเยซูเจ้าเนี่ยไปตายที่กางเขน พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ในฐานะมนุษย์เท่านั้นนะ แต่พระองค์ก็ตาย ในสถานะพระเจ้าได้ไปตายแทนความบาปของมนุษย์ เพื่อที่จะไถ่มนุษย์มากลับคืนมาหาพระองค์ โดยฤทธิเดชแห่งการตายของพระองค์ นะครับ พระองค์ก็ตายบนไม้กางเขนก็คือ เรียกว่า พระองค์ผู้นี้ผู้ที่ปฏิสนธินะ มีพระเจ้าเนี่ยก็เกิดกำเนิดจาก กำเนิดอยู่ในมนุษย์เนี่ยครรภ์ของหญิงก็มีพระเจ้า พูดง่าย 100% นะมีนิสัยของพระเจ้าด้านหนึ่งก็ 100% ก็มีนิสัยความอ่อนแอของมนุษย์เนี่ยความบาปของมนุษย์เนี่ย แต่พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ไม่มีบาปนะแต่ในด้านหนึ่งก็คือพระองค์ก็ ในเนื้อแท้ก็คือมนุษย์เลย นะครับมีกายมีเลือดมีเนื้อเนี่ย พระองค์บริสุทธิ์เนี่ยไม่มีบาปเนี่ยองค์นี้ผู้นี้ไปไถ่ที่กางเขน นะพระองค์ไม่มีบาป ในฮีบรูบอกว่าพระองค์ไม่มีบาปแต่พระองค์ก็ยังไปกลายเป็นบาปเพื่อเราทั้งหลายจะได้รับการไถ่ ดังนั้นเองเราทั้งหลายได้บังเกิดจากพระเยซูเจ้าโดยพระวิญญาณโดยเนื้อแท้ของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าแต่ถ้าเราดำเนินในความสว่างเหมือนอย่างที่พระองค์สถิตในความสว่างเราก็มีการสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันและพระโลหิตของพระเยซูเจ้าพระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น พระองค์ปรารถนาที่เรานะ ดำเนินชีวิตในความสว่างสถิตในความสว่าง นี่คือธาตุแท้ของพระเจ้า ที่ให้เราปรารถนาให้เราดำเนินชีวิตในสภาพเนื้อหนังเนี่ยบนแผ่นดินโลกนี้ในความสว่าง ผมก็ทำประจักษ์ในการปรากฏในเนื้อหนังมนุษย์แล้ว ว่าผมเป็นผู้ช่วยให้รอดผมเป็นหลังโลหิตเนี่ยเป็นผู้ช่วยให้รอดต่อเราพระโลหิตนี้ก็มีการไถ่เรา ไถ่มนุษย์ที่ตกต่ำนะ โดยพระโลหิตของพระเยซูเจ้าพระบุตรของพระเจ้าในฐานะที่เราทั้งหลายเป็นคนบาป เราต้องการพระโลหิตของพระองค์มาไถ่เรา เนื่องจากพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรง ยิ่งใหญ่มาไถ่เราสามารถทำสำเร็จในเรื่องนี้ นะครับหลังพระโลหิต ไถ่ที่กางเขน การตกต่ำของเราเนี่ยการพ่ายแพ้ต่อมารของเราได้รับการช่วยเหลือองค์มาเป็นผู้ช่วยให้รอดของเรานะโดยโลหิตของพระองค์ก็มีองค์ประกอบ นิรันดร์นะครับเป็นหลักประกันที่นิรันดร์โลหิตของพระเจ้านะครับ ก็คือทำให้เราทั้งหลายรู้ว่าพระคัมภีร์บอกว่าประสิทธิภาพเนี่ยของโลหิตของพระบุตรของพระองค์เนี่ย เป็นประสิทธิภาพที่เรียกว่านิรันดร์ก็คือเยซูเนี่ยพระนามเยซูเนี่ยเป็นพระนามที่นิรันดร์ ชี้ถึงสภาพมนุษย์ตอนที่พระองค์ทรงดำเนินชีวิต แห่งการมาไถ่ผู้คนเนี่ยโอ้รักษาปลดปล่อยผู้คนมากมายเนี่ยมีฤทธิ์เดชมากมาย โดยพระโลหิตของพระองค์ก็หลั่งออกเนี่ยสำเร็จ นะครับการไถ่มนุษย์นี่มีความบาปตกต่ำเนี่ยห่างไกลพระเจ้าเนี่ย พระองค์ทรงมีประสิทธิภาพมีฤทธิ์เดช นะครับและประสิทธิภาพนี้ทำให้ คงนิรันดร์ของพระองค์เนี่ย ในด้านเวลาเนี่ยพระองค์นิรันดร์เนี่ยและความเป็นนิรันดร์ของพระองค์ก็ทำให้การดำเนินชีวิตของเราก็นิรันดร์นะเพราะพูดพระคัมภีร์บอกว่าต้อนรับพระบุตรก็จะมีชีวิตนิรันดร์ ดังนั้นพระโลหิตเนี่ยขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็หลั่งออกที่กางเขนของพระองค์ ไม่เพียงแค่เป็นโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้นแต่ก็เป็นโลหิตของพระบุตรของพระเจ้าด้วย ในด้านหนึ่งในฐานะพระบุตรของพระเจ้า แล้วก็ด้านการ ที่พระองค์ทรงการไถ่ของพระองค์เนี่ยองค์กระทำสำเร็จ โดย ด้านหนึ่งก็คือ เรียกว่าถูกเรียกว่าองค์อิมมานูเอลนะพระเจ้ามาสถิตในมนุษย์นะ กลมกลืนเป็นหนึ่ง นะครับ พระคริสต์ในฐานะกลมกลืนเป็นหนึ่งกับพระเจ้านะ ฐานะเนื้อหนังสภาพเนื้อหนังเป็นหนึ่งกลมกลืนกับพระเจ้า อัครทูตเปาโลเลยบอกว่าจงจดจ่อกับสิ่งที่เบื้องบนเนี่ย เพื่อเราทั้งหลายจะดำเนินชีวิต อย่างที่พระองค์ทรงเป็น นะครับก็ สำเร็จในมนุษย์เลยฮะพระเยซูเจ้าเนี่ยประสิทธิภาพแห่งนิรันดร์เนี่ยสำเร็จในมนุษย์วันนี้เราก็มีชีวิตนิรันดร์ พระองค์ เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์บริสุทธิ์ ถูกเรียกวิสุทธิ์ ก็คือ องค์บริสุทธิ์ นะครับ ผู้ที่เป็น นิรันดร์ ขอบเขตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์เนี่ย เป็นหนึ่งกับเรา มนุษย์ก็ดำรงในโลกนี้ชั่วคราว ถ้ามนุษย์ธรรมดาเนี่ยไม่มีนิรันดร์ นะครับเดี๋ยวก็ตายนะแต่ด้านนั้นเองเนี่ยในด้านหนึ่งก็คือการไถ่ ของพระคริสต์ก็เป็นองค์ประกอบที่นิรันดร์ นะครับ เป็นองค์ประกอบที่ไม่มีขอบเขตเปาโลเนี่ยต่อต้านพระเจ้าเนี่ย ต่อต้านพระเยซูเนี่ยต่อต้านข่มเหงผู้เชื่อด้วย อัครทูตเปาโลก็ ถูกเรียกพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่นิรันดร์เนี่ย นะครับนำไทยนะบัพติศมาไทย โดยโลหิตของพระเยซู บาปมากพระคุณก็ยิ่งมาก นะพระคุณของพระองค์ก็ติดตามเขาไป นะครับตลอดการปฏิบัติพระเจ้า เปาโลเนี่ย วางมือคนเจ็บป่วยมากมายหายโรค แต่พระเจ้าบอกว่าโอ้ เนี่ย พระเจ้าเนี่ย ทรง เมตตาเนี่ย นะ ให้ ท่านเองเนี่ยไม่ได้รับการรักษาจากพระเจ้าเลยรักษาคนอื่นหายโรคเนี่ยมากมาย แต่ท่านบอกว่า โรคที่ตัวเองเป็นเนี่ย ไม่หายเนี่ย พระเจ้าก็เลยบอกกับเปาโลว่า โอ้พระคุณของเราก็เพียงพอสำหรับเจ้าเนี่ยความอ่อนแออยู่ไหนเนี่ยฤทธิ์เดชก็อยู่ที่นั่นผมก็เลยให้เขาจำกัดมีความอ่อนแอ เพื่อจะมีฤทธิ์เดช ไม่เหิมเกริมไม่ ไม่โอ้อวดจนเกินไปเพราะมนุษย์เนี่ย ต้องแสวงหาชีวิตนิรันดร์แสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบน เพราะว่ามนุษย์เนี่ยเนื้อหนังสภาพอ่อนแอ แต่พระเจ้าทรงเข้มแข็ง พระองค์ไม่หลับสนิทหรือนิทรา พระองค์ไม่หลับไหลคุ้มครองเราอยู่เสมอ ผมเป็นป้อมปราการให้แก่เรา โลหิตของพระเจ้าเนี่ยคือพระบุตรของพระเยซูเจ้าเป็นโลหิตที่นิรันดร์ นะครับ ปลดปล่อยเรา นะครับก็คือพระองค์เนี่ย ทรงช่วยเรานะครับเอาทูตเปาโลกล้าพูดเลยว่าพระโลหิต นี้ก็คือพระโลหิตของพระเจ้าเอง ขอพระคุณพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเรานะครับขอพระองค์อวยพรเราพระองค์ให้เราดูแลฝูงแกะของพระเจ้านะครับและก็ให้เรา ได้ทำให้เต็มที่นะครับเลี้ยงดูคริสตจักรของพระเจ้า นะครับดูแลไว้เพราะว่าพระองค์จ่ายราคา ซื้อมาอย่างสูง นะครับเพื่อเราทั้งหลายเนี่ยจะสามารถที่จะ ดำเนินชีวิตที่ สอดคล้องตามน้ำพระทัยของพระองค์พระองค์ต้องการให้เราทั้งหลายเนี่ย ทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์เพื่อเราทั้งหลายจะไม่ผิดต่อพระองค์ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่พระองค์ทรงไถ่เราไว้เพื่อเราทั้งหลายจะทำสิ่งที่งดงามในสายพระเนตรของพระเจ้า ขอพระคุณพระองค์ ให้ชีวิตนิรันดร์ของพระองค์เนี่ย ปกคลุมเราพระโลหิตของพระองค์ปกคลุมเรา นะครับไถ่เรา นะครับเพราะว่าพระองค์จ่ายราคานี้เพื่อเราทั้งหลายจะปราศจากบาปทั้งสิ้นชำระเรา นะครับเราก็มีการสามัคคีธรรมในความสว่าง มีการทรงสถิตนะ พระคัมภีร์บอกว่าเราเนี่ยเดินในความสว่างนะเหมือนอย่างที่พระองค์สถิตในความสว่าง เราก็เท่ากับเป็นหนึ่งนะ สามัคคีธรรมในพระโลหิตเลย นะครับชำระเราปราศจากบาปทั้งสิ้นเลย บริสุทธิ์นะอย่างที่พระองค์ทรง แยกพลไพร่ของพระองค์มานมัสการพระองค์ในถิ่นทุรกันดารบริสุทธิ์แยกไว้เป็นของพระองค์นมัสการพระองค์คืนสู่พระองค์ มีชีวิตศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ทำให้ ชีวิตได้รับการพักสงบพึ่งพาพระเจ้าเสมอเหมือนกษัตริย์ดาวิดเนี่ยพึ่งพาตลอดเวลา ขอพระเจ้าช่วยเรา เราร่วมใจอธิษฐานพระบิดาเจ้าผู้ทรงพระคุณขอพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาเราทั้งหลายที่ประทานชีวิตลมหายใจฝ่ายวิญญาณให้แก่เราทั้งหลายให้เราทั้งหลายจดจ่ออยู่กับสิ่งเบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลกนี้ให้เราเป็นหนึ่งอย่างที่พระคริสต์ทรงเป็นหนึ่งกับพระบิดาพระองค์ทรงเป็นองค์อิมมานูเอลพระองค์ได้ <coughs> ทำการไถ่ ผู้คนมากมายโดยกำลัง ฤทธิเดชของพระเจ้าในด้านหนึ่งโดยชีวิตมนุษย์ที่ตกต่ำก็ยังสามารถมีเป็นการเป็นหนึ่งกับพระเจ้าได้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์สถิตในชีวิตของเราทั้งหลายอย่างเข้มข้น โดยฤทธิเดชแห่งถ้อยคำของพระองค์ขอพระเจ้าทรงช่วยเรา ข้าพเจ้าเวลานี้จะอธิษฐานขอการปลดปล่อยหักโซ่ตรวนทำลายให้พี่น้องทั้งหลายที่ต้องการฝ่ายวิญญาณ โดยรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูเจ้าเราก็เห็นประจักษ์โดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์พระองค์ตรัสว่าเราได้หอบโรคภัยไข้เจ็บของเจ้าไปไว้ที่พระกายของเรา โดยรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงหักโซ่ตรวนทำลายทั้งสิ้นพระองค์ทรงหอบโรคภัยไข้เจ็บของเจ้าไว้ที่พระกายของ เราแล้วพระเยซูเจ้าทรง ยอมรับ ว่าเราทั้งหลายเป็นลูกของพระองค์และยอมที่จะให้คนที่เข้ามาหาพระองค์และเชื่อในพระองค์ได้รับการปลดปล่อยพระองค์ตรัสว่าแค่เชื่อเท่านั้นเราก็ทำได้ทุกสิ่งขอพระเจ้าทรงเมตตาอวยพระพรเราปลดปล่อยเราช่วยเหลือเราในการดำเนินชีวิตบนแผ่นดินโลกนี้ ขอสั่งผูกมัดหักโซ่ตรวนแห่งความเจ็บป่วยวิญญาณแห่งการลักฆ่าทำลายวิญญาณแห่งการจองจำวิญญาณแห่งขุมนรกจงหักและหลุดออกเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูเจ้าขอพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดเมตตา ประทานการปลดปล่อยหักโซ่ตรวนแห่งความมืดทั้งสิ้นหักโซ่ตรวนทำลาย วิญญาณแห่งขุมนรกวิญญาณแห่งการแช่งสาปวิญญาณแห่งเวรกรรมทั้งสิ้นจงหักและหลุดออกเดี๋ยวนี้มันเป็นวิญญาณแห่งขุมนรกจงไปที่เท้าของเราและที่เดิมของมัน ในพระนามพระเยซูเจ้าขอพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาขอพระองค์ทรงโปรดปรานเราทั้งหลายจนได้ประทานทูตสวรรค์มีคาเอลผู้ทรงเป็นอัคร เทว ทู ตาธิบดีผู้ทรงพิทักษ์ ชั้นแนวหน้าผู้พิทักษ์ชั้นแนวหน้าของพระเจ้าปกปักคุ้มครองความจำเริญรุ่งเรืองของพลภัยของพระองค์ แล้วก็ต่อสู้กับมารร้ายต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายความมืดทั้งสิ้นและมาเป่าประกาศ การเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูเจ้าขอพระคุณพระองค์ขอพระองค์โปรดปรานเราทั้งหลายจนประทาน เซราฟิมผู้ที่เป็นทูตสวรรค์แห่งการนำทุกคนในสวรรค์มานมัสการพระเจ้าและก็ชำระทุกคนที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าชำระคริสตจักรวิหารของพระองค์ ขอพระคุณพระองค์ขอพระองค์ได้โปรดปรานเราทั้งหลายจน ได้ส่งทูตสวรรค์ของพระองค์เซรูบิมผู้พิทักษ์บัลลังก์ของพระเจ้าผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกว่า ในพิทักษ์ในความยุติธรรมของพระเจ้าอำนาจของพระองค์คุ้มกันทางเข้าประตูสวรรค์ขอพระเจ้าทรงเมตตาทรง ผลงานของพระองค์ทูตสวรรค์ที่พระองค์ทรงโปรดปรานเราทั้งหลายขอโปรดปรานเราจนทรงทูตสวรรค์ของพระองค์มาช่วยเรานำข่าวดีข่าวประเสริฐของพระองค์มาสู่ใจทุกดวงทุกคนในท้องถิ่นจึงอธิษฐานขอการครอบครองขอพระองค์ได้โปรดเปิดประตูฝ่ายวิญญาณให้แก่เราทั้งหลายขอเปิดตาฝ่ายวิญญาณทุกคนจึงอธิษฐานขอพระพรจากฟ้าสวรรค์เบื้องบนของพระองค์ลงมาท่ามกลางเราทั้งหลายรับพระพรในเวลานี้ในพระนามพระเจ้าอาเมน ถ้าพี่น้องทั้งหลายต้องการที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็น ผู้ช่วยให้รอดในชีวิตนะครับ ขอให้ท่านอธิษฐานตามอย่างข้าพเจ้านะครับ ให้ท่านอธิษฐานว่า องค์พระเยซูคริสต์เจ้า ข้าพระองค์ต้องการพระองค์ ข้าพระองค์ ขอเปิดประตูใจ ของข้าพระองค์ ต้อนรับ เอาพระองค์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยอมรับ กับพระองค์ว่าข้าพระองค์ เป็นคนบาป และขอสารภาพความบาปผิดทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ได้ทรงโปรด อภัยความบาปผิดให้ข้าพระองค์แล้วเวลานี้ และได้โปรดประทานชีวิตที่นิรันดร์ให้แก่ข้าพระองค์ ขอพระองค์ได้โปรด ครอบครอง ชีวิต ของข้าพระองค์ และกระทำให้ชีวิตของข้าพระองค์เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ อธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลาย ถ้าท่าน ได้อธิษฐานตามอย่างข้าพเจ้าอย่างจริงใจเช่นนี้แล้วพระเยซูคริสต์เจ้าก็ตรัสนะฮะว่า ท่านได้รับการช่วยเหลือจากพระองค์แล้วพระองค์ก็ตรัสในโรมบทที่10ข้อที่9บอกว่า คือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นจากความตาย ท่านจะรอด เอเมนครับขอบพระคุณพระเจ้าและสิ่งเหล่านี้ก็ จะทำให้ท่านทั้งหลาย สามารถบังเกิดใหม่ได้รับพระพรมรดกตามพระสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่มีต่อเรา เพราะว่าพระเยซูเจ้าได้เข้ามาในชีวิตของท่านแล้ว พระองค์ตรัสในวิวรณ์บทที่3ข้อที่20บอกว่า นี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปหาผู้นั้น และจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา และในโคโลสีบทที่1ข้อที่27ได้บอกว่า พระเจ้าทรงชอบพระทัยที่จะสำแดงให้ ธรรมิกชนเหล่านั้นรู้ว่าในหมู่คนต่างชาตินั้นอะไรเป็นความมั่งคั่งแห่งข้อล้ำลึกนี้คือที่พระคริสต์ทรงสถิตในท่านอันเป็นความหวัง แห่งศักดิ์ศรี ดังนั้นเองความบาปผิดของท่านได้รับการอภัยแล้ว ในเอเฟซัสบทที่1ข้อที่7บอกว่าในพระเยซูนั้น เราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์คือได้รับการอภัยโทษบาปของเราโดยพระกรุณาอันอุดมของพระองค์แล้ว ขอบพระคุณพระเจ้าและท่านเองได้รับ สิทธิ์เป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว ยอห์นบทที่1ข้อที่12บอกว่าแต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ผู้ที่ ได้ต้อนรับพระองค์นั้น ก็ทรงประทานสิทธิ์ให้เป็น บุตรของพระเจ้า นะครับ แล้วก็ ท่านเองถูกสร้างขึ้นใหม่เมื่อท่านเข้ามาหาพระเจ้านะครับเข้ามาในท่ามกลางคริสตจักรของพระองค์บ้านของพระเจ้า ใน2โครินธ์บทที่5ข้อ17บอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้น ก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น และพระองค์ก็ตรัสอีกว่าเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์ยอห์นบทที่5ข้อ24บอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าผู้ใดฟังคำของเราและวางใจในพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาผู้นั้นก็จะมีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษาแต่ได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้ว ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าท่านได้กลับมีชีวิตใหม่ สมบูรณ์ตามแผนการของพระเจ้ายอห์นบทที่10ข้อที่10บอกว่าขโมยนั้นมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลายและทำลายเสียทำให้แต่พระองค์บอกว่าพระองค์มาเพื่อที่จะ ให้เขาทั้งหลายจะได้รับชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์ ดังนั้นเองวันนี้พระเจ้าประทานสันติสุขให้แก่เราเมื่อเราเปิดปากนะครับต้อนรับพระองค์เปิดใจนะครับพระองค์ก็ประทานสันติสุขในยอห์นบทที่14ข้อ27บอกว่าเรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้นเราให้ท่านไม่เหมือนอย่างโลกให้ เราให้ท่าน ไม่เหมือนอย่างโลกอย่างที่โลกนี้ให้ อย่าให้ใจของท่านวิตก และอย่ากลัวเลย เอเมนครับขอยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่คริสตจักรของพระเจ้าครอบครัวของพระเจ้าบ้านฝ่ายสวรรค์ที่มีพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นศูนย์กลางขอยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายครับเอเมนครับ
ข้าจะทำตามไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่างเพราะข้ารักพระองค์ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกลมหายใจ ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่างเพราะข้ารักพระองค์ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ ข้าจะใจ ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดพ้น